และช่วงที่ Bitcoin มีการออกข้าง sideway แบบนี้นะครับ สิ่งเราควรต้องโฟกัสเลยคือในฝั่งของ altcoin นะครับ วันนี้รวบรวม altcoin นะครับทั้งหมด ห้าถึงหก ตัวนะที่มี risk reward สวยๆนะครับมาให้กับเพื่อนๆดูเนาะมีเหรียญอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูนะครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีเขาของเค้กนะสามารถ register ผ่านลิงก์ของลงทุนด้านล่างได้เลยนะครับในเดือนนี้เราจะมีแจกหมวกแก๊ปไปกับเพื่อนทั้งหมด สิบ ใบด้วยกันนะครับและเพื่อนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel นะครับในการคำนวณเงินนะครับภาพรวมทั้งหมดได้ด้วยเนาะในเรื่องการเทรดของตัวเองไม่ว่าจะเป็น future spot นะครับ ดี ซี เอ Grid นะครับรวมถึง Copy Trade ด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรามีห้องพิเศษนะที่มีชื่อว่า okx Signal นะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปดูไอเดียในเรื่องการเทรดนะครับทุกๆวันได้เลยวันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ครั้งเนาะที่เรามีการอัปเดตกันนะครับและถ้าใครที่ดูคลิปของเราอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับและถ้าใครที่มีคำถามข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับจะได้ผลักดันคลิปนี้ให้กับเพื่อนที่สนใจเนื้อหาเดียวกันเข้ามาดูเพิ่มเติมด้วยนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรามีกลุ่มไลน์เป็นแชทในฝั่ง Discord นะครับที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปพูดคุยและเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟในคริปโตนะครับและการวิเคราะห์ Master Trader ด้วยเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์จอยไปคุยได้เลยครับและก่อนเริ่มในฝั่ง altcoin นะครับผมอยากจะพูดคุยถึงตลาดภาพรวมนิดนึงนะว่าในฝั่ง Bitcoin ตอนนี้นะครับมีการปิดแท่งเทียนเป็น Big White เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อวันก่อนนะมีแท่ง Big Black เกิดขึ้นคือกดลงมาเป็นแท่งแดงเลยแล้วก็มีตัวแรงเนี่ยที่ดันขึ้นมาแล้วก็กินหุ้มขึ้นไปเลยเพื่อนเห็นไหมปิดขึ้นมายืนเหนือนะครับคราวนี้ถ้าภาพ day วันนี้มีการ landing ลงมาเบาๆนะอันนี้ก็เป็นจุดน่าสนใจเนาะที่เราจะโฟกัสในการเปิดฝั่ง long ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้มุมมองของในฝั่ง บี ที ซี เนี่ยเรามองด้วยกันสามรูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือมีการปรับตัวในกรอบ sideway แบบนี้นะครับในลักษณะของ wave สี่ ใหญ่ๆเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจาก wave เนี่ยเราต้องดูอัตราส่วนหรือว่าความสมส่วนของมันด้วยนะว่ามันเหมาะสมในแบบนั้นไหมคราวนี้มีการปรับตัวขึ้นมาเป็น wave หนึ่งตรงนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นเป็นหนึ่งใช่ไหมครับย่อสองตรงนี้ขึ้นมาเป็นสามตรงนี้อ่ะเรามองว่าสามเนี่ยจบไปละ กำลัง sideway เป็น สี่ ซึ่ง side sideway เป็น สี่ ตรงนี้มันอาจจะไกลนิดนึงแต่ดูจากสัดส่วนละดูสมส่วนดี แล้วก็ไม่ควรเบรกหลุดนะครับหัวหนึ่งตรงนี้นะครับ สองหมื่นสี่พัน ลงไป ดังนั้นเนี่ยการวิ่งเป็นกรอบ A B C D E ตรงนี้ก็ดูน่าสมเหตุสมผลนิดนึงนะครับแล้วก็ตั้งลำเพื่อที่ขึ้น ห้า ต่อ อันนี้คือเคสหนึ่งนะครับเคสที่สองนะครับคือมีการปรับตัวนะครับย่อลงมาหรือว่าอาจจะไม่ย่อก็ได้ เพราะว่า สาม อาจจะยังไม่จบก็ได้ขึ้นไปเลยก็ได้ก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าย่อลงมาก่อนทำ wave ย่อย หนึ่ง สอง ขึ้น สาม ย่อ สี่ ขึ้น ห้า อีกทีนะครับอันนี้คือเคสที่สองเคสที่สามนะครับก็คือการปรับตัวลงลึกไปเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูจากแรงแท่งเมื่อวานเนี่ย ที่เราเห็นนะผมว่าการปรับตัวลงลึกเนี่ยโอกาสน่าจะมีน้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องรอดูกันว่าแท่งเนี้ยจะลงกดลงมาแรงๆแล้วก็ตัวแท่งเทียนเนี่ยมันกินลงมาหรือเปล่าถ้าลงแบบนั้นเนี่ยอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันอาจจะมีเคสนี้ให้เราเห็นได้ นะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งเอาคอยบ้างว่าตอนนี้ถ้าเกิดตลาดมันมีการ สวิงอยู่ในกรอบแบบนี้ ตัวเอาคอยที่น่าสนใจในการเทรดเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับตัวแรกเลยคือตัวที่เราเทรดและได้ profit กันมาหลายรอบละก็คือ เอ อาร์ บี นั่นเองนะครับตัวนี้อ่านเพื่อนดูก่อนว่าเวลาเราเทรดเราจะมีการ record นะว่า risk reward หรือว่าไม้ที่เราได้มีการเทรดเนี่ยมีไม้ไหนบ้างนะครับไม้แรกเลยก็คือไม้นี้ที่เราเปิด short ลงมาปืนลงมาได้ profit ไปละนะครับอันนี้ก็มีการอัปเดตในตัว OK Signal นะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะในการเทรดตัว เอ อาร์ บี นะครับตรงนี้ก็มีการ short แล้วก็มี ที พี ด้านล่างนะครับตรงนี้มีการ long แล้วก็กินขึ้นมาด้านบนเพราะว่าเรามองจาก wave เนี่ยคร่าวๆเนาะซึ่งตัวที่มันมีการเปิดให้เราเทรดใหม่เนี่ย wave บางทีมันอาจจะยังไม่ชัดเจนว่ามันอยู่ใน wave ไหนเราอาจจะมองในคร่าวๆว่าเฮ้ยแนวรับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญดังนั้นเนี่ย ที พี ไปหรือว่าแนวรับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญก็อาจจะเอาเป็นจุดแนวรับที่เป็นแนวอิงเนี่ยว่าถ้าเกิดมันหลุดลงมาเนี่ยอาจจะ stop loss หรือว่าเปลี่ยนแผน นะครับคราวนี้หนึ่ง สองมีการปรับตัวขึ้นสามตรงนี้เราก็เล่นเป็น wave ใหญ่ไปซึ่ง wave ใหญ่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นมาสุดตรงนี้เนาะก็เลยทำการ ที พี ไปแถวๆนี้ก่อนเพราะว่ามันติด high เก่าของเขา นะครับคราวนี้มันขึ้นมาเป็นสามใช่ไหม sideway ตรงนี้ พอ sideway เนี่ยเรามีการ fail เกิดขึ้นด้วยนะสองไม้นะครับมีการ stop loss เล็กๆไปสองไม้เพราะว่าพอ sideway เนี่ยการที่เราเทรดเป็นเทรนเนี่ยมันจะเทรดยากนะครับแต่พอมันขึ้นไปเครื่องนึงตรงนี้มีการ stop loss เกิดขึ้นไม้เล็กๆของผมนะแล้วก็มา short ไม้เมื่อวานนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูนะครับที่เราอัปเดตกันก็ short ลงมาเนาะแล้วก็ ที พี ไปเมื่อเช้านะครับก็เป็นไม้นี้นี่นะเพื่อนดูไม้ก่อนนี่ไม้นี้นะครับ ที พี ไปตอนแปดโมงกว่า นะก็มี profit เกิดขึ้นประมาณสองร้อยกว่าเหรียญเนาะอันนี้ก็จะมีไม้ที่เรา stop loss ไปด้วยเนาะในฝั่ง บี ซี เนี่ยแล้วก็มีไม้เล็กๆที่เก็บระยะเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ในฝั่งของ อี ที เอช นะครับที่มีการ short ลงมาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะอัปเดตในตัว โอ เค Signal ในห้องนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้เนาะนี่เนี่ยผมก็จะบอกว่าเอ้ย close close เอ อาร์ บี ก่อนนะ close บี ที ซี ไปก่อนนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น profit ที่เราบอกแล้วก็มีการเลื่อน stop loss เกิดขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดมันถูกทางเนี่ย ปรับ stop loss ลงมาเรื่อยๆ เพราะบางทีเราหลับอยู่เงี้ยมันจะได้ล็อกกำไรให้เราได้นะครับ อันนี้ผมก็บอกเฮ้ยผมยัง run อยู่นะ เลื่อน stop loss ลงมาตามรูปเลยเนี่ยก็จะมีการอัปเดตในนี้นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้ง ยู ไอ ดี นะของ okx ในห้องเข้าร่วม okx Member ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีห้องตรงนี้ที่น้องให้ยศ แล้วก็จะมีการโผล่ของห้องขึ้นมานะครับ ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดตัวไฟล์ Excel ได้ด้วย เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันถึงไฟล์ Excel อัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้ว่าเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นไปดูกันต่อนิดนึงนะครับ ตัวแรกเลยก็คือในฝั่ง เอ อาร์ บี คราวนี้ถ้าเกิดเเราคิดว่ามันจบ ห้า ไปแล้วนะ เรา forecast ว่ามันจบ ห้า ไปละ หลังจากที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาใช่ไหมขึ้นมา หนึ่ง สอง ขึ้นสาม sideway สี่ ตรงนี้ ยึกยักยึกยักขึ้น ห้า พอมันจบเสร็จปุ๊บนะ มันจะมีการปรับตัวลงลึกใช่ไหม ดังนั้น เอ อาร์ บี จะอยู่ในเคสที่ถ้าตลาดมีแรงเทขายเกิดขึ้นแรงๆ หรือว่ามีการหลุดแนวรับเล็กๆเนี่ย เราอาจจะมาเลือก short ตัวนี้นะครับอ่าเพราะว่ามุมมองของ wave ของเขาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจบ ห้า ไปแล้วนะครับ กล่องที่เรามองหรือว่า forecast เนี่ย เราอาจจะมองว่ามันมีโอกาสนะที่จะ drop ลงมา ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ด้วยคือแถวนี้ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ด้านล่างนะครับ แล้วขาในการปรับตัวลงของเขามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ตรงนี้จบ ห้า แล้วใช่ป่ะ ย่อเป็น A นะครับ อาจจะขึ้น B แถวๆนี้ หรือว่าขึ้นไม่ไม่ไม่เยอะหรือเยอะอาจจะต้องดูหน้างานอีกทีนึง แล้วก็ลง C มาแถวๆนี้นะครับ อันนี้คือมุมมองของ เอ อาร์ บี เนาะ ดังนั้นจุดที่เราควรจะต้องโฟกัสเขาคือในฝั่งของการ short นะ เป็นหลักนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูตัวที่สองแล้วกัน DOT อ่ะ DOT DOT จะเป็นหนึ่งตัวนะที่เราโฟกัสในฝั่ง long นะทำไมถึง long อ่ะทำไมถึง long เพราะว่าการปรับตัวเขาลงมามันลงมาค่อนข้างลึกละ แล้ว wave ในการปรับตัวขึ้นตรงนี้เราก็มองว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของ wave สามเกิดขึ้นได้ แต่สามตรงนี้ยังไม่รู้นะว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน แต่คิดว่ามันอยู่แถวๆกรอบประมาณนี้นะครับ ตอนช่วงนี้ที่มันขึ้นมาสิ่งที่เราควรทั้งทำตอนนั้นเนี่ยคือการสะสม spot ลงมาถูกปะเพราะว่าการพุ่งแบบนี้เราไม่มีทางรู้นะ เราจะมาได้ของตอนที่มันเริ่มเบรกละในการเทรดตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีของมาก่อนนะครับ เราก็ไม่สามารถเข้าไปเทรดตัวนี้ได้ในราคาที่มันดีๆ ดังนั้นเนี่ยการที่เราแนะนำเพื่อนๆก็คือสะสม spot มา แล้วก็ไปจัดการเงินในฝั่งของ wave สามตรงนี้ที่เราได้มีการบอกเพื่อนๆไว้ว่าในลองทุน Exclusive Listing เนี่ยเราจะมีเหรียญพวกนี้อยู่ แล้วก็บอกถึงวิธีการจัดการเงินว่าเราใส่ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ expect ที่จะเป็น wave สามพวกนี้ก็จะมี DOT อยู่ด้วย หนึ่ง ตัวนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งของมุมมอง Risk Reward ในการเทรดนะอ่ะก่อนหน้านี้เรามีการตั้งนะตัวแนวแนวที่จะเข้าเข้าไปแล้วก็ stop loss อยู่ที่ด้านล่างนะครับ low นี้ที่มันหลุดลงมานะครับ จุดที่จะเป็นจุด ที พี แรกของ DOT ก็คือด้านบนตรงนี้เราแถวประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่แปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแนวต้านแรกที่มีคนติดอยู่นะ ดังนั้นการปรับตัวขึ้นมาก็จะมีแนวต้านนี้แนวต้านนี้นะครับที่มีคนเทขายนะครับ เพราะว่ามีคนติดอยู่ ดังนั้นเราก็มองตามความเสี่ยงแล้วก็ไปจัดการเงินในการเทรดนะครับ ก็จะน่าน่าทำกำไรให้เพื่อนได้นะครับ อีกตัวหนึ่งคือในฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เป็นตัวที่หลายๆคนโฟกัสกันเนาะในรอบนี้ เพราะว่ามันมีการวิ่งไปในกรอบนะครับ triangle หรือว่าสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็มีการเบรกตรงนี้ขึ้นมา จุดที่เป็นจุดน่าสนใจเลยของ เอ็กซ์ อาร์ พี คือจุดที่มันเริ่มเบรกตรงนี้ที่เราคุยกันในไลฟ์ในคลิปด้วยนะ เนี่ยจุดเนี้ยเริ่มเบรกแล้วใช่ไหมเนี่ยวิ่งเป็นแนวมาเห็นปะไม่เคยเบรกเลยมาเบรกเบรกแท่งนี้ แล้วก็ยืนได้ค่อนข้างดีเลย ไม่ไม่หลุดลงไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย risk reward ตรงเนี้ยจะดีมากๆ ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเรา stop loss ตรงนี้ลงไปนะครับ มันหลุดแล้ว stop loss เนี่ยเราโดนแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์เอง แต่ถ้าเกิดมันถูกทางมัน gain ขึ้นมาเนี่ยโหเรากินยาวเลย ถูกไหมถ้าเราลองวัด risk reward ของ เอ็กซ์ อาร์ พี ตรงนี้นะที่เราคุยกันเนี่ย เราโดนเท่าไหร่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์นะถ้าหลุด ถ้าขึ้นมาจุด high เก่าของเขาแค่จุดแรกเนี่ยเราได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ ดังนั้นมันอยู่ประมาณ หนึ่ง ต่อ สี่ หนึ่ง ต่อ สาม เลย หนึ่ง ต่อ สาม กว่านะครับ ตรงนี้ก็ risk reward ค่อนข้างดี หนึ่ง ตัว เรามาดูเจาะลึกกันนิดนึงนะว่าถ้าเกิดเราจะเข้าไปเทรดตรงนี้เนี่ยของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยยังน่าสนใจไหม อย่างแรกเลยคือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันฉีกนะ ยังไม่มีสัญญาณตัว Divergence ให้เห็นนะครับ ออกข้างแล้วก็ยังยืนอยู่บน อี เอ็ม เอ สิบสอง ได้นะครับ มีแท่งเขียวให้เห็นเมื่อวานนะครับ ดึงกลับขึ้นมา คราวนี้ จุดที่เป็นแนวรับน่าสนใจของเขาก็คือแถวๆประมาณ ศูนย์จุดสี่เก้าเจ็ด ถ้ายังไม่หลุดเรายังสามารถเทรด follow สิบ ไปได้ ซึ่ง target ของเขาที่เป็น target ถัดไปนะก็อยู่แถวด้านบนแถวๆนี้เลย เนี่ยด้านบน นะครับกรอบแถวประมาณ ศูนย์จุดแปด กว่า ศูนย์จุดเก้า เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสหรือว่า gap ในการขึ้นยังมีค่อนข้างเยอะนะ ประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ลองเอาไปเป็นไอเดียดูได้นะฮะ ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ ละ ตัวที่ สี่ ไม่ใช่ตัวที่ สาม นะครับ โอ เค บี โอ เค บี โอ เค บี เนี่ยเราคุยถึงเรื่อง risk reward กันมาระยะหนึ่งละในตัวห้อง OK Signal นะครับ แต่ โอ เค บี เนี่ยไม่มีสัญญา future เนาะในการเทรด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเทรด spot นะครับ ผมก็มี spot โอ เค บี อยู่นะครับ สะสมมาตั้งแต่ด้านล่างแล้ว ที่คุยกับเพื่อนนะ ใน Live Chat ในตัว Discord นะครับ ว่ามันเริ่มมีการเบรกเกิดขึ้นนะ ตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ ตอนแรกเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเบรกด้านล่างนะครับ จุดที่เราควรจะต้องทำก็คือ short ตามถูกป่ะเนี่ย แต่มันไม่เบรกเว้ยมันเบรกด้านบน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือ follow buy นะครับ follow buy ไม้ไม้แรกก่อนก็ได้ที่มันเบรกปุ๊บ แล้วก็พอมีการย่อปุ๊บก็ไม้สองไม้สามตามมานะครับ แล้วก็ run ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับคราวนี้เราก็ยังถืออยู่นะ run ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มีสัญญาณแบบเทขายแรงๆ หรือว่าหลุดแนวรับที่เราทำการปรับขึ้นมาเรื่อยๆให้เห็นนะครับ อย่างตรงนี้ก็ยังไม่หลุดนะ ตัวแนวรับตรงนี้ เนี่ยสีขาวตรงนี้ยังไม่หลุดนะครับ แล้วก็วิ่งเป็นกรอบนะ triangle ตรงนี้ แล้วก็เบรกขึ้นมาอีก เนี่ย อันนี้ risk reward ก็ค่อนข้างดีเลย ถ้าเกิดเราเท spot แถวเนี้ยเข้าตรงนี้เนาะ ก็โดนแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเราได้เนี่ย มันจะ hit target ด้านบนละ อยู่ที่ สี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือประมาณ หนึ่ง ต่อ สี่ นะ risk reward ของตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะเทรดใน time frame เล็กๆเนี่ย มันอาจจะ too late ไปนิดนึงนะสำหรับพวกนี้ นะครับ อาจจะมารอโฟกัสในการที่แบบเขาเริ่มย่อลงมา แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังฉีกอยู่เนี่ยในการที่จะ follow buy เข้าไปได้ นะครับ อ่ะคราวนี้มาดูตัวถัดไปนะครับ โอ พี โอ พี เป็นหนึ่งตัวนะที่เราคุยกันมาค่อนข้างนานละ แล้วก็มีการอบอกว่าเฮ้ยการปรับตัวลงลงมาตรงนี้เนี่ย มันกำลังขึ้น wave ใหญ่ ตอนนั้นเรายังมองไม่เห็นเลยนะตรงนี้ เรามองเห็นแบบนี้นะครับ เราคุยกับเพื่อนว่ามันจะขึ้น wave ใหญ่แล้วนะตรงนี้ risk reward ที่เราได้เนี่ยถ้าเกิดมันเริ่มมีการเบรกตรงเนี้ย มันอยู่ที่มันหนึ่งต่อห้านะ ก็คือ stop loss ที่ low ด้านล่างนะถ้าหลุดนะครับ แต่ถ้าเกิดถูกทาง run ขึ้นไปเลย run ขึ้นมายาวๆ อย่าไปยึกยักนะ ถ้าถูกทางผมไม่ค่อยยึกยักเท่าไหร่ในการเทรดนะครับ ปล่อยมันไป ไปดูตัวอื่น ไปโฟกัสตัวอื่นนะครับ แล้วตัวนี้ถ้าเกิดมันจะมีการย่ออะไรเกิดขึ้นก็ปล่อยมัน ปล่อยมัน run ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ risk reward อยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อห้านะครับ พอขึ้นมาเป็น wave สามใช่ไหมหนึ่ง สองแล้ว ขึ้นมาเป็นสามปุ๊บ ตรงนี้มีการปรับเป็นขึ้นปรับ อาจจะเป็นลักษณะของ triangle หรือว่าลักษณะของ expanded flat ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้มันไม่แลบหัวด้านล่างตรงนี้นะครับ มันไม่แลบหัวหนึ่งตรงนี้ที่เรา forecast กันไว้นะครับ ดังนั้นตรงนี้จะเป็นลักษณะของคลื่นสามที่เป็นคลื่นสามคลื่นคลื่นย่อยของคลื่นสามใหญ่นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งย่อสองนี้มีสามใหญ่ให้เห็นใช่ปะซึ่งสามใหญ่เห็นเนี่ยถ้าเกิดเราลองตี target ดูนะ มันก็อยู่แถวประมาณนี้ ศูนย์จุดสี่ กว่า ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์ ประมาณไม่ ศูนย์จุดสี่ดิ สี่ จนถึง สี่จุดห้า โดยประมาณนะครับ ซึ่ง risk reward ในการเทรดของเราเราก็จะมีเล็กๆนะที่เราอัปเดตเพื่อนๆเนี่ยว่าเฮ้ยตรงเนี้ยน่าสนใจนะในการเทรด จะถึงละ อันนี้คือไม้เนี่ยใกล้ถึงละ แล้วก็มีไม้ใหญ่ที่เราสามารถเทรดใน time frame day ได้ ก็คือไม้เนี่ยถ้าเกิดหลุด low นี้ลงมาแล้วก็ stop loss แล้วก็ไป expect ในตัว target ด้านบนใน wave ห้าตรงนี้ นะครับ อันนี้คือ โอ พี นะ เพื่อนๆสามารถหาจังหวะนะครับในการเข้าใน time frame เล็กๆได้ อย่างเช่น พวกจังหวะย่อพวกเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเทรด follow trend ไป เราก็สามารถรับได้แล้วก็ขึ้นไปใหม่ นะครับ คราวนี้มาดูหนึ่งตัวที่หลายๆคนสนใจนะตอนนี้ก็คือกาลานั่นเองนะครับ กาลาเนี่ยถ้าเกิดเราดูใน time frame day นะ time frame day ของเขาเนี่ยมันยังติดตัวแนวต้านตรงนี้อยู่ที่ผมยังไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ยังมองว่ายังไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ในภาพเล็กๆเนี่ยมันเริ่มมีการยกเกิดขึ้นนะครับ ยกตรงนี้เกิดขึ้น ยกขึ้นมาเรื่อยๆปะ เนี่ยยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดที่เราสามารถ ดูได้ในการเทรดก็คืออย่างแรกเลยเริ่มมีการเบรกในเส้นเหลืองไหม ถ้าเริ่มมีการเบรกขึ้นไปเรามาดูว่าในกรอบเนี้ยมันสามารถยืนได้แบบแข็งแกร่งหรือเปล่า แล้วก็พยายามที่จะเบรกขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าพยายามที่จะเบรกขึ้นไป จุดที่เราควรจะต้องโฟกัสในการเทรดก็คือฝั่ง long นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีแรงเทขายแรงๆในโซนนี้ หรือว่าดูเหมือนเริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับ จุดที่เราจะต้องโฟกัสในการเทรดก็คือฝั่ง short นะครับแถวๆนี้น่าจะมี risk reward ที่ดีกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องรอก่อนนะ รอก่อน เพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งอยู่เลย คือครึ่งทางอยู่ ถ้าเราเทรดเนี่ยเราอาจจะได้แบบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญ loss เราจะ loss หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญ ดังนั้นเนี่ยอยู่เฉยๆก่อนดีกว่าสำหรับกาลานะครับ แต่ให้เขาเรียกว่ามอนิเตอร์ไว้ใส่ไว้ใน watch list นะครับ แล้วก็ ดูมัน ถ้าเกิดมันขึ้นมาแถวนี้เริ่มมีการอ่อนแรงก็ค่อย bet ในฝั่ง short นะครับ คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว position นะครับ ตอนนี้ position เราโล่งเลยนะ โล่งเลยนะครับ แล้วก็ตัว history ที่เราเปิดกันไปล่าสุดเนี่ยก็มีเมื่อวานเนาะที่คุยกับเพื่อนใน Discord ใน Live Chat นะว่าเฮ้ย net net ในวันแล้วจะเป็นยังไงนะครับเน็ตในวันก็บวกนะเพราะว่ามี เอ อาร์ บี นะครับที่แบกพอร์ตนะมีการ stop loss ไปไม้สองไม้นะครับไม้เล็กๆแล้วก็มาได้ไม้เมื่อวานที่มันรูดลงมาค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเราดูจากตัว leverage เนี่ย ห้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ยเราได้อยู่ที่ประมาณเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ของตลาดนะครับโดยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของตลาดที่เรากินมาได้ นะครับก็มีการเทรดไม้ใหญ่ด้วยนะที่ stop loss ไปใกล้ๆนะครับแล้วก็มีไม้เล็กๆที่ยับยับไป อันนี้เพื่อนๆก็เข้าไปดูในตัว OKX Signal ได้นะครับที่เรามีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับคราวนี้เราอยากให้เพื่อนดูในฝั่งของตัว grid นิดนึงว่าเมื่อวานเนี่ยเรามีการ set up นะครับตัว grid เพิ่มเข้าไปบอททั้งหมดตอนนี้มี หก ตัวด้วยกัน แล้วก็เริ่มมี profit แล้วนะครับ profit ที่เริ่มมีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก เหรียญนะครับจากประมาณ พันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูเนาะตัว sub account ที่เรามีการสร้างขึ้นมานะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถลองเข้าไปใช้งานได้นะ create ง่ายๆเลยเข้ามาที่ sub account ตรงนี้นะครับแล้วก็กด create sub account ตรงนี้ แล้วมันจะมีให้เรากรอกนะครับตัว ไอ ดี ที่เราอยากจะ set up มันเข้าไปอย่างเช่น ผมอาจจะเฮ้ยพอร์ตพอร์ตหน้าที่ผมจะเทรดอาจจะเป็น scalping ที่แบบ hardcore นะเราก็สามารถเขียนเป็นแบบ แอล แอล ที scout scalping นะครับแล้วก็อาจจะแบบ H เอช ดี อะไรอย่างงี้ก็ได้อ่า H เอช ซี อะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็แบบ hardcore ให้เรารู้เองแล้วก็แล้วก็พิมพ์ password เข้าไป แล้วก็ type ของ account ก็เป็น standard sub account นะครับอ่าอันเนี้ยก็สามารถ save แล้วก็ save create ขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมี sub account เพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่ง อันอยู่ละนะครับ เดี๋ยวผม leave ออกไปก่อนนะครับ มีเนี่ย แอล ที เอ่อ แอล ที ดี ซี เอ port เห็นไหมก็คือลองทุน ดี ซี เอ port ที่ที่เราจะโยกเงินมาให้เพื่อนทำให้เพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ switch account นะ ให้เพื่อนเข้าไปดูว่าตอนนี้ตัวบอท grid เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งบอท grid ล่าสุดเนี่ย มี profit เกิดขึ้นแล้วเห็นปะเนี่ยเราลอง view all ดูนะครับ view all เนี่ยมันจะขึ้นมา ให้เพื่อนดูนะว่าบอทตอนนี้มีทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน มี spot grid นะครับทั้งหมด สี่ ตัวเนี่ยมีเริ่มมีบวกอะไรแบบเขียวขึ้นมา ตัวล่างเนี่ย เข้าไปกินหลายรอบละมีกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่ เหรียญ นะครับจากเงินต้นที่เราใส่ไป ร้อยห้าสิบ เองนะเนี่ยแล้วก็ในฝั่งของ recurring buy เนี่ยก็บวกมาละเห็นปะอันนี้คือซื้อทุกวัน ผมให้เขาซื้อทุกวัน วันละ สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญเนี่ยซื้อทุกวันเลยนะครับไปเรื่อยๆ แล้วพอเรามี cash flow จากการเทรด scalping เนี่ยเราก็เอากำไรพวกนี้ดึงมานะครับเนี่ยในในตัวไฟล์เนี่ยผมจะมีการเขียนการเชื่อมโยงให้เพื่อนเห็นนะว่า withdraw to ดี ซี เอ and grid นะครับเห็นไหม withdraw สองรอบ สาม รอบ แล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็ใส่เข้ามาในนี้ ใส่มาเพิ่มในตัวบอทเนี่ยตรงนี้ พอมันมี profit เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำพอร์ตอันใหม่อีกอันนึง เพื่อที่จะดึงกำไรจากตัว grid ตรงเนี้ย ที่เพื่อนเห็นนะครับ เอาไปเทรด ในฝั่งของ future hardcore เลยก็คืออาจจะอัดเลเวลเลทได้เยอะแล้วก็มอง risk reward แบบสวยๆ แล้วก็ค่อยอัดเข้าไป ตรงนี้อาจจะทำให้พอร์ตเรา gain ขึ้นมาเร็วมากขึ้นได้นะครับ แล้วก็เรามอง forecast ไว้ที่พอร์ตเนี่ยนะที่เราจะทำกับเพื่อนเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย ใช่ไหมอ่าแล้วก็มีพอร์ตอื่นอีกนะเล็กๆ ก็จะรวมอยู่ที่ประมาณ หมื่น แล้วเดี๋ยวเราจะไป meeting กันทำเป็นเหมือนเขาเรียกว่างาน meeting กินข้าวกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันแล้วกัน และสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราได้พูดคุยกันถึงเอาคอที่น่าสนใจนะครับและมี risk reward ที่สวยๆเนาะเพื่อนๆสามารถเข้าไปแจมกันในห้อง OK Signal ได้เลยนะครับก็จะมีการอัปเดตแบบ real time เลย นอกจากนั้นเนี่ยเรายังพูดคุยกันถึงวิธีการโยกเงินนะสมมติมันมี profit เกิดขึ้นจากการเทรด future เนี่ยเราสามารถมาใช้ในกลยุทธ์อื่นได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบอท grid นะครับในฝั่งของ ดี ซี เอ bot นะครับต่างๆใน okx เนาะซึ่งมี option ให้เราเลือกนะสามารถ generate profit ให้เราได้ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ